เล่าเรียน ศึกษาหาความรู้ที่วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์สี่ปีบ้างห้าปีบ้าง ในปีนี้ลูกหลานของท่านก็สำเร็จปริญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สำเร็จด้วยความภาคภูมิใจ บางท่านก็ได้มีงานการทำที่สมบูรณ์แล้ว ที่มีฐานะ ชีวิตการงานมั่นคงบางท่านก็กำลังที่พยายามอยู่ แต่ว่าในนามวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นั้นก็ให้กำลังใจ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็เห็นความร่วมมือจากญาติพี่น้องของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นญาติระดับบัณฑิตที่เป็นพระคุณเจ้าบัณฑิตที่เป็นฆราวาส เห็นว่า ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นคุณพ่อคุณแม่โยมพ่อโยมแม่โยมญาติทั้งหลาย สนับสนุนให้ลูกหลานได้มาศึกษาเล่าเรียนที่วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์แห่งนี้ นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลและเป็นคุณูปการ แก่ตัวของท่านเองและก่อ ลูกหลานของเราและแก่วิทยาลัย เพราะฉะนั้นในวันนี้วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ได้จัดพิธีซักซ้อม ก่อนที่จะรับปริญญาจริงแต่ว่า บาง บัณฑิตบางท่านอาจจะ แสดงความประสงค์ไม่เข้ารับที่ จริงที่อำเภอวังน้อยก็ ทำพิธี อยู่ที่นี่ ให้เสมือนจริงทุกประการนะเสมือนจริงทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเวที การมอบผู้ที่จะมอบที่เป็นประธานมอบในช่วงบ่ายคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์พระธรรมจิรสุตาภรณ์ เพราะฉะนั้นญาติโยมญาติทั้งหลายที่เป็นญาติพี่น้องก็ยังรออยู่คอยรอชมพิธีในหอประชุมได้ ในนามวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ก็จะได้มีโอกาสได้มอบ ใบ อนุโมทนาบัตรแก่เจ้าภาพทุกท่านขอให้เจ้าภาพทั้งหลายที่มี เดี๋ยวจะอ่านรายชื่อนะก็จะเข้ามารับตรงตรงนี้นะ ในเบื้องต้นนี้ก็ เจ้าภาพที่ยังไม่กลับนะยังยังไม่กลับก็ให้ทยอยเข้ามารับถ้ามีรายชื่อนะถ้าไม่มีรายชื่อก็จะแจ้งท่านอาจารย์มหาเชษฐาต่อไป ท่านก็จะพิมพ์ไว้ให้แล้วก็จะเอา ไว้ที่มีแล้วที่ทำแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทางวิทยาลัยสงฆ์ของเราได้เอามา ได้ได้เอามาเพราะฉะนั้นก็ ในโอกาสนี้ ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายได้รับพรจากพระสงฆ์จากผู้อำนวยการและจากพระคุณท่านที่เป็นบัณฑิตมีน้ำก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลในนามวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณวัดพระพุทธบาทเขากระโดงที่เขากระโดงแห่งนี้ อันมีหลวงพ่อสุภัทรบพิตรเป็นประธานและคุณบารมีของหลวงปู่เที่ยง วัดพระพุทธบาทเขากระโดงที่ท่านได้ มีคุณูปการแก่วิไลสงฆ์บุรีรัมย์และพระสังฆาธิการทุกรูปที่ผู้ทรงศีลทุกท่าน ขอบุญทั้งหลายที่ท่านได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้จง ถึงแก่ทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะคณะท่านเจ้าภาพญาติของบัณฑิตทุกรูปทุกท่าน ขอบุญทั้งหลายจงมีท่านปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และขอให้ท่านเจริญในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญในหน้าที่ในการงานแม้ปราศจากแม้ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยพระธรรมแล้ว ขอความปรารถนานั้นทุกท่านจงสำเร็จ จงสำเร็จทุกประการทุกรูปทุกท่าน ทุกคนเทอญ รับพรนะรับพรทุกท่านลงทานทุกท่านก็รับพรก่อน สัพพโลกเวนิโมโต สัพพสันตาภวาทิโตภเวรมติกันโตเนพุโตจตุวังภวสัพ
เตียนติโย วิวัน
กันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัน
วัน
กาลายโย สุขีเฮ คายุโกภวะอภิวา
ทนาสิริ
อนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรรม
วาทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง